ปรบมือให้กับนางรำทั้ง 120 ชีวิตของตำบลโคกยาง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ท่านผู้ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมของงานเทศกาลของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปี 266 ในวันนี้ผมประมาณด้วยสายตาไม่ต่ำกว่า 40,000 คนนะครับตลอดเส้นทางของขบวน 2.4 กิโลเมตรนะครับ
คับคั่งมากนะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ และงานจะยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปีนะครับผมบอก ตำบลโคกยางได้รับรางวัล ชุมชนยั่งยืนหมู่บ้านยั่งยืนด้วยนะครับ